สนับสนุนโดยรู้ใจ ดอท คอม ประกันภัยรถยนต์ออนไลน์ สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณเคยฝันว่าอยากเห็นอะไรที่บนโลกแห่งความเป็นจริงเห็นไม่ได้ เทคโนโลยี Augmented Reality หรือ AR จะสามารถช่วยเนรมิตให้คุณได้ แล้วมันจะเนรมิตอะไรให้วงการการศึกษาได้ไปดูค่ะ ครูไฮเทคยุคนี้สอนเด็กได้ด้วย AR แล้วนะ Project Expedition AR ที่เขาทดลองนำเอาภาคการศึกษามาใช้เซ็นเซอร์ Project Tango บนมือถือรุ่นใหม่ที่กำลังจะออกปีนี้ ตัวที่ทดสอบนี้เป็นโทรศัพท์มือถือ ASUS ที่มีปั๊มโลโก้ Project Tango เอาไว้ การทดสอบเนี่ยเขาไล่ไปทดสอบว่าจริงๆ ห้องเรียนต้องการอะไรกันแน่ ต้องการให้นักเรียนมีส่วนร่วมกับการเรียนการสอนให้มากที่สุด และที่สำคัญนักเรียนก็ต้องเข้าใจสิ่งที่ครูพยายามสื่อสารแบบเห็นภาพ บนอุปกรณ์ตัวนี้ครูจะสามารถระบุพิกัดการวางสิ่งของเอามือถือยกขึ้นมาส่องไปที่โต๊ะต่างๆของนักเรียนนะคะ แล้วก็กดวางได้เลยบนโต๊ะค่ะ นักเรียนจะสามารถดูวัตถุเหมือนสิ่งนั้นมาอยู่ในห้อง แต่ว่าต้องดูผ่านจอนี้นะคะ แม้เด็กเดินไปรอบๆสิ่งนั้น ระยะของวัตถุที่อยู่บนจอเสมือนมันอยู่ตรงนั้นจริงๆ สิ่งนี้ทำให้ครูสามารถเปลี่ยนวัตถุเพื่อสอนเด็กได้ตลอด เข้าไปดูรายละเอียด จี ดอท โค สแลช เอ็กซ์เพดิชันส์ สแลช AR แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้ที่ แอท lowtech lowtech ในวันนี้เพื่อ high tech ในวันข้างหน้า แล้วเจอกันทุกวัน DailyC ทรี สวัสดีค่ะ